กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ The Money TV Online นะฮะวันนี้นะครับก็มี แอปดีๆอีกแอปหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจนะครับมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับแอปนี้นะฮะก็มีชื่อว่าแอป Fruit Bonus นั่นเองนะฮะแอปนี้นะครับก็เป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมหาเงินออนไลน์เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าจะหาเงินออนไลน์ยังไงนะครับจะเล่นเกมแบบไหนนะครับให้ท่านผู้ชมรอติดตาม รายละเอียดข้างในคลิปวิดีโอเลยละกันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจนะฮะลิงก์ดาวน์โหลดแอปอยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะฮะพร้อมกับรหัสแนะนำด้วยนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยฮะกรอกรหัสผู้แนะนำนะครับในการเริ่มต้นเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมจะได้รับเพชรเพิ่มนะครับเป็นการสะสมเพชรนะครับเพื่อถอนเงินเข้าบัญชี PayPal นั่นเองนะครับวิธีการถอนเงินของ แอปนี้นะฮะก็มีอยู่2วิธีด้วยกันนะครับแต่ว่าจะมีวิธียังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคหลังจากที่ท่านผู้ชมนะฮะทำการดาวน์โหลดแอปนี้นะฮะผ่านลิงก์ด้านล่างเข้ามานะครับให้ท่านผู้ชมนะฮะกดไปที่ปุ่ม Invite ก่อนนะครับกดเข้าไปเลยนะฮะเข้ามาครั้งแรกหน้าตาของแอปเรานะฮะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับในมือถือของท่านผู้ชมเองนะฮะตรงนี้นะครับก็จะเป็น รหัสแนะนำของเรานะฮะตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์แนะนำของเรานะครับเราสามารถนำรหัสตรงนี้นะฮะไปแนะนำ เพื่อนของเราได้นะครับผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆได้นะครับพร้อมกับลิงก์แนะนำด้วยนะครับส่วนช่องด้านล่างตรงนี้นะครับมีไว้ทำอะไรนะฮะมีไว้กรอกรหัสผู้แนะนำของเรานั่นเองนะครับเมื่อเรากรอกไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะได้รับเพชรเพิ่มทันทีนะฮะโอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตกรอกรหัสผู้แนะนำก่อนละกันนะครับผมเราใส่รหัสผู้แนะนำเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรากดไปที่ปุ่ม get ได้เลยนะครับกดเข้าไปนะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับหลังจากที่เราใส่รหัสผู้แนะนำเนี่ยนะฮะก็จะมี pop-up ตรงนี้เด้งขึ้นมานะครับตรงนี้เขาจะบอกว่า invite 120 friend เนี่ยหมายถึงว่าเราสามารถแนะนำเพื่อนได้120 คนนะครับเราจะได้ถอนเงินอยู่ที่2ดอลลาร์นะครับถ้าเกิดว่าเรา แนะนำเพื่อนได้270 คนนะครับเราจะได้ถอนเงินอยู่ที่5ดอลลาร์นั่นเองนะฮะแล้วก็500 คนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10ดอลลาร์แล้วก็900 คนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ20ดอลลาร์แล้วก็ 1,980 คนจะอยู่ที่ประมาณ50ดอลลาร์นะครับผมรายละเอียดตรงนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับใครที่ถนัดเรื่องการแนะนำเพื่อนนะครับมีเพื่อนใน Facebook เยอะหรือว่ามีเพื่อนในโซเชียลมีเดียเยอะนะครับก็แนะนำเลยนะครับผมเราเข้ามาครั้งแรกถ้าเรายังไม่ได้ใส่รหัสผู้แนะนำเนี่ยนะครับเมนู PayPal ตรงนี้นะครับก็จะยังไม่ขึ้นมานะครับก็จะมีแค่ เมนูเพชรด้านบนนะครับเราสมัครเข้ามาครั้งแรกเราดาวน์โหลดแอปนี้นะครับผ่านลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับในการเริ่มต้นเรายังไม่ต้องกรอกรหัสผู้แนะนำนะครับเราจะได้เพชรเพิ่มนะครับในการเริ่มต้นนะครับ200เพชรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเรา กรอกรหัสผู้แนะนำนะครับเราจะได้เพชรเพิ่มทันทีนะครับ300เพชรนะครับทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับจะได้เพชรในการเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ประมาณ500เพชรในการเริ่มต้นนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนั่นเองนะฮะ สำหรับเมนู PayPal ตรงนี้นะครับเขาจะมียอดเงินให้เราสะสมนะครับก็คือเราสามารถเก็บเงินตรงนี้นะครับสะสมไปเรื่อยๆได้นะครับแต่ว่าเราสามารถถอนเงินเข้าบัญชี PayPal ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ตรงนี้นะครับจะมีกฎนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขนะครับในการถอนนะครับตรงนี้ต่อให้เราสะสมถึง100ดอลลาร์นะครับเราจะไม่สามารถถอนทีเดียว100ดอลลาร์ได้นะครับเขาจะมีป้ายให้เราเลือกนะครับจะมีอยู่ประมาณ6แผ่นป้ายนั่นเองนะครับสำหรับ PayPal ก็จะมี2ดอลลาร์5ดอลลาร์นะครับ20ดอลลาร์50ดอลลาร์100ดอลลาร์แล้วก็200ดอลลาร์นั่นเองนะครับถามว่าตรงนี้นะครับมีไว้ทำอะไรนะฮะก็คือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเรานะฮะจะถอนเงินตรงนี้นะครับ2ดอลลาร์ตอนนี้ผมมี3ดอลลาร์แล้วตอนถ้าเกิดว่าเราจะถอนตรงนี้2ดอลลาร์ใช่ไหมกดเข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกให้เรา active เนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ12วันนะฮะเขาจะบอกว่า12 day นะครับตอนนี้เราเพิ่งเข้ามาเล่นได้วันเดียวนะฮะในการถอนเงินคือเราต้องทำเงื่อนไขตรงนี้ให้ได้นะครับด้านล่างลงมานะฮะเลเวลถึง30เลเวลนะครับก็คือเราต้องเล่นเกมให้ครบถึง เลเวล30นะครับเราถึงจะสามารถถอนเงินได้นะฮะและที่สำคัญนะครับเมนูที่3นะครับตรงนี้นะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับโบนัสอะไรสักอย่างนะครับผมไม่แน่ใจนะฮะลักษณะของแอปนี้นะครับจะมีข้อแตกต่างออกมาจากแอปปามีด เกมเก่าๆนะครับ ก็ลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็จะมีข้อแตกต่างออกมาก็คือมีเงื่อนไขปกติ PayPal ตรงนี้นะครับเขาจะมีให้เราสะสมได้นะครับเขาจะบอกถอนขั้นต่ำว่า100ดอลลาร์200ดอลลาร์อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเวลาเราถอนออกไปเนี่ยนะครับ100ดอลลาร์200ดอลลาร์ตรงนี้นะครับเขาจะไม่จ่ายให้เรานะฮะแต่ว่าตรงนี้ผมมั่นใจว่าเขาน่าจะจ่ายให้เรานะแต่ว่ามีเงื่อนไขนะครับในการทำงานตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้เราสามารถกดรับได้นะครับรับง่ายมากนะครับเหมือนแจกเงินให้เราง่ายๆแต่ว่าวิธีการถอนเงินนะครับไม่ง่ายนะครับก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับทีนี้เรามาดูเมนูต่อไปกันนะครับผม โอเคทีนี้เรามาดูวิธีการเล่นเกมแล้วกันนะครับพูดมาเยอะละนะฮะเดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นเกม นะครับ วิธีการเล่นเกมนะฮะกดเข้ามานะครับเราสามารถแตะไปที่หน้าจอนะครับเพื่อ ปามีดขึ้นไปนะครับ ใส่ผลไม้นั่นเองนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเราปามีดไปไม่โดนนะครับก็ ทุกอย่างจบ game over นะครับเราสามารถกดมาที่หน้า home ได้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลิกเล่นนะฮะก็ประมาณนี้นะครับส่วน YouTube ตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าไปกด ดูกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe ช่องเขาได้เช่นเดียวกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ วิธีการเล่นเกมของแอปนี้นะฮะรายละเอียดตรงนี้ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะฮะส่วนหลอดไฟด้านบนนะครับมีไว้ทำอะไรนะฮะมีไว้เปิดปิดนะครับใครจะเปิดเป็นโหมด dark ก็ได้นะครับออกดำๆหน่อยนะครับพื้นหลังทึบๆนิดนึงหรือว่าใครอยากจะเปิดหลอดไฟนะครับก็จะดูสว่างนิดนึงนะฮะแล้วแต่ใครชอบโทนสีไหนนะฮะเราสามารถเลือกได้นะฮะส่วนเมนูตั้งค่านะครับตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้แค่อย่างเดียวนะฮะนั่นก็คือตั้งค่าเสียงนะฮะเปิดปิดเสียงได้ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบเสียงนะฮะจะได้มันๆหน่อยก็ลองเปิดเสียงดูแล้วกันนะครับ โอเคนะฮะสำหรับแอปนี้นะครับก็มีคร่าวๆนะครับประมาณนี้นะฮะอาจจะมีข้อมูลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับเกมแนวนี้นะครับเพราะว่าเกมปามี่เนี่ยอาจจะมีแบบ หลายเกมนะครับเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ว่ามันก็จะเป็นเกมที่แบบ วนๆอยู่ในรูปแบบเดิมนะครับอาจจะเป็นเกมเก่าบ้างเกมใหม่บ้างนะครับก็คือจะวนเวียนทำออกมาเรื่อยๆนะครับเป็นเกมเกี่ยวกับปลาผลไม้เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่ามันจะเป็นเกมใหม่ขึ้นนะครับโอกาสที่เราเล่นเกมใหม่เนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลดีต่อเราเพราะว่าถ้าเราสะสมแต้มได้แนะนำเพื่อนได้ นะครับในช่วงแรกที่ทำนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกไว้ก่อนเลยว่าคนที่ทำในช่วงแรกๆนะครับในระหว่างก่อนที่แอปเขาจะเปิดตัวนะครับโอกาสที่เราจะถอนเงินได้เนี่ยนะครับก็มีสูงตามไปด้วยเช่นเดียวกันนะฮะโอเคนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอฝากแอปนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะนะครับใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดยังไงนะฮะก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ